สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งค่ะ อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์ครับ อายุยี่สิบเก้าครับ
อ๋อ อันนี้รู้จักคลินิกทาง Facebook ค่ะ อ๋อ ตอนแรกที่ตัดสินใจก็เพราะว่าเราได้ทักไปอะค่ะ แล้วทางพี่ทางคลินิกอะค่ะ มีการตอบรับเรามาทาง Facebook เลยทันทีอะค่ะ ผิดจากคลินิกอื่นที่เราทักไปหลายคลินิกเหมือนกัน แต่การให้ข้อมูลหรืออะไรเงี้ยจะเป็นทางคลินิกเป็นคนติดตามเราตลอดเวลาค่ะ ตอนแรกเข้ามาก็กลัวๆนะคะ เพราะว่าเรามาไกลอะค่ะ มาจากต้องธรรมศาสตร์เลย และทีนี้ก็เลยเสี่ยงดวงเดินเข้ามาเลยแต่แรกครั้งแรกก็พี่ก็แนะนำให้มาปรึกษาทางคุณหมอว่าเออเราเกิดปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรทำไมยังไงเราจะต้องแก้ไขแบบไหน ทางคลินิกก็แนะนำค่ะ การครั้งแรกที่ย้ายตัวอ่อนไปก็รู้สึกจี๊ดจี๊ดค่ะ จี๊ดจี๊ดที่มดลูกนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลย แล้วก็เจ็บหน้าอกคัดหน้าอกเลยค่ะ แต่ก็จะไม่ยังยังไม่แพ้อะไรค่ะ มีค่ะ ก่อนที่จะมาคลินิกเลย ก็แอบตรวจก็ขึ้นสองขีดเลยค่ะ ก็ดีใจ แต่ก่อนหน้านั้นไม่กล้าไม่กล้าเลย เพราะกลัวจิตตกเนี่ยค่ะ ก็เลยไม่กล้าตรวจค่ะ ก็คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่อาจจะแนะนำคุณแม่ท่านอื่นนะคะ ที่ประสบปัญหาแบบแป้งนะคะ คุณแม่ทักมาคุยกับทางคลินิกก่อนก็ได้ค่ะ ทางพี่ทางคลินิกให้ข้อมูลดีมากเลยค่ะ ดีเลย แล้วก็เราก็จะได้รู้ด้วยว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหน ต้องแก้ไขตรงไหนคุณหมอแนะนำดีมากค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ไม่เจ็บอย่าอย่าไปฟังใครเลยเข้ามาปรึกษาก่อนดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะ น่าจะได้น้องแฝดค่ะ